คนไม่เชื่อสี่วันเกิดจะร่ำรวยเงินทองเป็นมหาเศรษฐีใครก็ตามที่เกิดในสี่วันเกิดต่อไปนี้โชคลาภบารมีได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตามบารมีความมั่นคง ความรักความเมตตาจะปรากฏขึ้นแก่ตัวของพวกท่านที่เกิดในสี่วันเกิดต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานสุขภาพและความรักความเมตตาความโอบอ้อมอารีจะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านที่เกิดในสี่วันเกิดต่อไปนี้ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังการทำนายโชคลาภบารมีให้ตัวของพวกท่านนั้นกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญญาบารมีให้ตัวของพวกท่านนั้นกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายดีๆแบบนี้ต่อไป สี่วันเกิดต่อไปนี้เปิดดวงชะตาชีวิตที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โชคลาภบารมี เงินแสนเงินล้านจะถูกหวยรวยทรัพย์สินและเงินทองให้ตัวของพวกท่านนั้นตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบแล้วตัวของพวกท่านจะพบกับคำตอบว่าดวงชะตาชีวิตของพวกท่านนั้นมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไร สี่วันเกิด หนึ่ง คือคนที่เกิดในวันพุธ สอง คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ สาม คือคนที่เกิดในวันอังคาร สี่ คือคนที่เกิดในวันศุกร์ สี่วันเกิดเปิดนิมิตเปิดดวงชะตามหาเศรษฐีบารมีเงินแสนเงินล้านให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้เอาสิ่งที่ท่านต้องการแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะได้ตามความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการในการทำนายทายทักในครั้งนี้ดวงชะตาบารมีด้านการเงินของพวกท่านนั้นกำลังจะดีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ใครก็ตามที่ได้มาเห็นคลิปนี้บารมีได้เปิดแล้วด้านการเงินของพวกท่านไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งไหนก็ตามก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดโชคลาภบารมีทรัพย์สินจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะเป็นดินบ้านรถทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านปรารถนาเอาไว้จะกลายเป็นจริงอย่างแน่นอนในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ตัวของพวกท่านเตรียมเฮลั่นบ้าน สถานทั้งครอบครัวกันได้เลย เพราะโชคลาภบารมีโดดเด่นสุดๆในรอบ สามสิบ ปี ฉะนั้นแล้วด้านการเงินของพวกท่าน ไม่ว่าจะทำธุรกิจค้าขาย ผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง แบบไม่ขาดสาย จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ ด้านการงาน ตัวของพวกท่าน จะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่ว่าตัวของท่าน จะทำอยู่ข้าราชการ เงินจะหลั่งไหลมา งานจะหลั่งไหลมาอย่างแน่นอน ถ้าทำอยู่เอกชน ตัวของพวกท่าน จะมีโครงการใหญ่น้อย หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางอย่างแน่นอน ผู้คนให้ความเชื่อมั่นตัวของพวกท่าน ฉะนั้นแล้วจงตั้งใจทำให้ดีๆ บารมีเปิด การงานเปิด การเงินได้เปิดแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน ที่เกิดในแต่ละวัน ที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้นนั้น ตั้งใจฟัง ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ให้ดีที่สุด สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าของพวกท่าน ด้านสุขภาพของพวกท่านนั้น ให้ระมัดระวัง ให้พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะตัวของพวกท่านนั้น จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่าย ฉะนั้นแล้ว การเงินเปิด การงานเปิดก็จริง แต่สิ่งที่จำเป็น และสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือสุขภาพของพวกท่าน ฉะนั้นแล้ว ถ้าอยากให้สุขภาพแข็งแรง ให้ตัวของพวกท่านนั้น รักษาสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วตัวของพวกท่าน จะมีเงินแสนเงินล้าน บารมีจะบังเกิด แก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ด้านการลงทุน ผู้คนให้ความเคารพนับถือ แล้วตัวของพวกท่าน ไปเจรจาพาทีต่างๆ ก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิต ผู้คนให้ความเชื่อมั่น และเคารพศรัทธาตัวของพวกท่าน ไม่ว่าจะไปทิศเหนือทิศใต้ ทิศตะเวนออกทิศตะเวนตก ก็จะหลั่งไหลเข้ามา บารมีโชคลาภ ก็จะเปิดแบบนี้ตลอดกาลและตลอดไป ด้านความมั่นคง ถาวรนั้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ด้านความมั่นคงในครอบครัวของท่าน บารมีได้เปิดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านการเงิน ความมั่นคงทางด้านการงาน ความมั่นคงทางด้านสุขภาพ ความมั่นคงทางด้านความรัก ตัวของพวกท่านนั้น ก็จะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่างแน่นอน แต่ด้านความรักนั้น ให้ตัวของพวกท่าน ระมัดระวังเรื่องปากเสียง อาจจะมีปากเสียงกันเล็กน้อย ค่อยๆปรับความเข้าใจเข้าหากัน แล้วตัวของพวกท่านนั้น ก็จะมีความสุขตลอดกาลและตลอดไปอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่ได้มาเห็นคลิปนี้ แสดงว่าตัวของพวกท่าน มีบารมีเปิด การเงินการงานเปิด โชคลาภเปิด ความรักเปิด ให้ตัวของพวกท่าน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญญาบารมี ให้ตัวของพวกท่านนั้น มีโชคมีลาภ มีบารมีเงินแสนเงินล้าน แบบนี้ต่อไป เพราะการทำนายในครั้งนี้ เป็นการบวงสรวงโชคลาภบารมี จากอาจารย์หลายๆสำนัก ได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ตัวของพวกท่านจะมีชะตาชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตาม การเงินการงาน ความรักความเมตตา ความมั่นคง และความถาวร ตัวของพวกท่านนั้น จะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา พระพิฆเนศจะให้โชคให้ลาภ บารมี ท้าวเวสสุวรรณโน ได้ดลบันดาลโชคลาภ จะถูกหวยรวยทรัพย์สินและเงินทอง ถ้าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้น อย่าลืมหยิบจับเอาลอตเตอรี่ สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่ง อาจเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครอง บารมีได้เปิด รีบรับเอา โชคเอาชัย เอาบารมีในครั้งนี้ แล้วตัวของพวกท่านนั้น จะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้น เพราะนี่คือการบวงสรวงบารมีโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะจัดขึ้น เก้าสิบเก้า ปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ฉะนั้นแล้วที่ได้มาเห็นและฟังคลิปนี้จนจบ ตัวของพวกท่านจะได้มีโชคมีลาภครั้งยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มีคนถูกหวยไปแล้ว สิบเอ็ด ล้านบาท ให้ตัวของพวกท่านนั้นละนึกถึงสิ่งที่ท่านอยากได้ สิ่งที่พวกท่านต้องการ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถ ทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่ท่านปรารถนาเอาไว้นั้น มันจะกลายเป็นจริงในปีพ.ศ. ส พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคลาภบารมี ในปีคศสองพันยี่สิบสี่นี้ บารมีเงินล้านได้บังเกิด ได้เปิดโชคเปิดดวง เปิดดวงแห่งโภคทรัพย์ จะไม่เจ็บไม่จนอีกต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง แต่ต้นจนจบคลิป ขอให้พวกท่านนั้นมีบารมีบังเกิด โชคลาภบังเกิด ก่อนจะจบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาด การทำนายโชคชะตาบารมีแบบนี้ต่อไป แล้วตัวของพวกท่านนั้น จะมีโชคมีลาภอย่างแน่นอน บารมีท้าวเวสสุวรรณโน พระพิฆเนศจะให้โชคให้ลาภครั้งยิ่งใหญ่ ให้ตัวของพวกท่านน้อมระนึกถึง แล้วตัวของพวกท่านจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอน